เออถ่ายคลิปอยู่นะถ่ายคลิปอยู่นะ
เอาเลยเอาเลยลงยูทูบเลย
ยูทูบเลยอ่ะ
มันแย่ลงได้เบื่อน
ดิม นี่เราไปนั่งที่ก้อนไม้ไหม
วันนี้นะครับอยู่กับช่องดีเอิร์ธ
ไอ้เล็กไปเราไปนั่งบนนั้นนะไหมก้อนไม้
ไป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 
เอาเอา
ไปไปเอ้ยไปนั่งบนขอนไม้กัน พักริมทางกันนะครับ
อันอันนี้เราลงจริงนะ
ลงเลย
กูคือหาตาน
สาตานนี่นะสาตานไม่เลยใช่
ซาตาน
สาตาน สาตานไม่เลย
เออยันเลยซื้อโตเกียวซาตาน
หาตานนะที่มันเป็นผู้ชายที่อยู่ในป่าหาตานไม่รู้จักซาตาน
อ๋ออาซาน
ซาห้าตาน
อาซานคนละตัว
ซาตานชอบห้าตานวายไปพี่มัน
ซาตาน มันซื้อในเกมโตเกียวซาตาน
ซาตาน
ไอ้เหี้ยมาเที่ยงกันเลยแล้ว
เออ
ลงจริงเลยมั้ง
คาซาน
ซาซา
มันเป็นการ์ตูนนะนี่ การ์ตูนคนนี้อยู่ในป่า
มันได้ยินนะ
ไอ้ข้าเครส
อืมเกือบ
โอ้ย
ข้าเครส
กูมีแฟนแล้วเก็บโค้ดว่า
วู้
จงจงเป็นบ้วนเหรอ
นี่ไม่ใช่อาจมึงอาจจะมารู้จักก็ได้นะว่าเขาเป็นใคร
เขาเขาส่งรูปมาให้กูเลยอะ
สวยไหม เนี่ยกูขอดูมั้งดิ
ไม่ไม่ไม่
เออเวลาแสดงว่าแฟนมึงอ้วนนี่ถ้ามึงมาให้กูดูนะพี่นะ
ไม่ให้ดู เป็นความลับ
แฟนบิ๊กไวอ้วนนะ
เอาจริงๆนะเขายังไม่พิมพ์ชื่อเฟซกูเลยเขาไม่เห็นชื่ออ่ะ
แฟนพี่ส่ง
เขาพิมพ์แล้วแต่ว่าเขาเขาไม่เห็น
แฟนแฟนพี่ส่งมีไม่ดูด้วย
แฟนแฟนดัตเกียวบอกไว้นะคนสวยเลยนะพี่นะ
อืม
ส่งมีไม่ดูด้วยโว้สัตว์
แต่ว่าเสียงคนน่ารักในเว็บหนูก็ได้ยินแล้ว
น่าจะเป็นผู้หญิงผู้หญิงแต่แต่อ้วน
เลยนะ
อะไร
เอาเลยเอาเลย เอาเลย ดูเลยดิ
มึงพูดอยู่อยู่ในเดียนี่สิจะหยุดคลิป อืมแม่ง พูดได้เหมือนตอนนั้นเทหยุด
ผ่า
ไม่ได้ผู้ชายก็ยังนะ
คลิป
ผ่าถึงผู้ชายด้วยนะคะ
มีมีมีหำแข้งเดียวอย่าไล่แทง
คือ หนูจะบอกนะคะ ดูใช่
กระต๊อด
ได้ครับผม
ฝากถึงผู้หญิงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวโอนโอนเฟซได้ส่งมาแล้วว่าเออเออ
นี่
เหมือนเดิมอะ
พี่ตะเกียวพี่รู้ป่ะแฟนหนูก็ตามใจทุกอย่าง
ไม่เชื่อ
เลือดกูเลือดเลือดแค่นี้เองกูยิงมาได้
หนู
ไอ้บ้ามึงบ้าแล้วเปล่า
อ่ะภาษีนะ
ยังอยู่ตัวเดียวไอ้นุ๊กก็เก็บสามเลยนะคนเดียวอ่ะ
แต่แต่เราตอนนั้นเองเพื่อนตายหมดเลือเลือเราคนเดียวกับศัตรูอีกสามแต่เพื่อนฆ่าไปหนึ่งคน
เฮ้ยไม่เลยไอ้ไอ้บัวไอ้เดี๋ยวอะไรก็เดียวนี่กูกูมึงอะไรกับแฟนกับแฟนมากูเก็บสาม
เฮ้ยพี่เอิร์ธดูดิ มีเป็นกูก็ช่วยกูโว้ย
ตึง ตึงนู่นนู่
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้มาเลย
ตึงเราเก็บหมด
มาเลยมาเลยไอ้ไอ้พี่ก้อยมาเลยมาเลย
อะไรได้เดียวอย่าไล่แขกคนไปทั่วกูปิดใจไอ้เบียร์ปิดใจ
มันตายชีวิตอยู่
เปิดเลยอะไร ตึง
แม่งเลยนะรอเรียนฟรีไฟเลย
ฮะ หนูมาแล้วไปอยู่ไหนไม่รู้แหละ
อะไรอะประบอลอะไรอะ กูจับไปแล้วมันเอาไปไว้นี่ไม่รู้แหละ
มึงโม้
มึงว่ามึงนี่โกหก มึงต้องพูดแบบนี้แต่ว่าไม่รู้มึงอะไว้ไหนแล้วแหละ
เอิร์ธรู้ไหมว่าเอิร์ธเอาตัวใจ
อ๋ออยู่ในตะกร้ารถ
บีมเข้าเกมดิ
อยู่ในตะกร้ารถอะ อืมไปกินน้ำ
มาเหรอ
รถคันสีขาว
เราเราเราไปกินน้ำ
เดี๋ยวมึงได้โดนตีนไง
ไม่ได้ทิ้ง